วิเคราะห์บอลวันนี้บอลสเต็ปสี่พบกับผมนายเสือไซโค้งนะครับ วันนี้มีทีเด็ดบอลมาฝากกันสี่คู่นะครับ มาดูคู่แรกนะครับ วี พี เอส วาซ่านะครับพบกับ คู พี เอส นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของ วี พี เอส วาซ่านะครับยังไม่เคยชนะเลยนะครับมีเสมอไปหนึ่งนัดแพ้สี่นัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับ วี พี เอส วาซ่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เอ เจ เค เฮลซิงกินะครับได้แพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของ คู พี เอส นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสามนัดเสมอสองนะครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับและทีมที่ไปเยือนของ คู พี เอส นะครับได้บุกไปเสมอมิลซามี่นะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่ง คู พี เอส นะครับคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปคู่ที่สองนะครับเยอร์การ์เด้นนะครับพบกับ F บวกนะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเยอร์การ์เด้นนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดหนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้สามนัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับเยอร์การ์เด้นเปิดบ้านรับการมาเยือนของเดเกอร์ฟอร์ดนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของ F บวกนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดหนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้สามนัดนะครับ และทีมที่ไปเยือนของ F บวกนะครับได้บุกไปชนะโกลเด้นเบิร์กนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่ง F บวกนะครับคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปคู่ที่สามนะครับเบดาบิกนะครับพบกับ ไอ เอฟ เวสเตอรี่นะครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเบดาบิกนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสองนัดนะครับเสมอสองแพ้หนึ่งนัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับเบดาบิกนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอ็กนาเทียนะครับได้ถล่มไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของเวตเตอรี่นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดหนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้สามนัดนะครับและทีมที่ไปเยือนของ ไอ เอฟ เวสเตอรี่นะครับได้บุกไปพ่ายแพ้ฮัมนายอดูนะครับด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งเบดาบิกนะครับคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสามประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปคู่ที่สี่นะครับโกยาร์นะครับพบกับคุยอาบ้านะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของโกยาร์นะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดสองนัดเสมอหนึ่งแพ้สองนัดนะครับและนัดล่าสุดนะครับโกยาร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของคิคุมานะครับจบเกมไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของคุยอาบ้านะครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้สามนัดนะครับและทีมที่ไปเยือนของคูอาบ้านะครับได้บุกไปเสมอกับเอโมเบเลมนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้นะครับขอเลือกเชียร์ไปทางฝั่งโกยาร์นะครับคาดว่าอาจจะจบสกอร์ด้วยสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวนี้ติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่ง หนึ่ง นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นๆที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับ